สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟนน้ำพองนะครับและวันนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้เราจะมาชมพิธีพุทธาภิเษกนะครับของ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับซึ่งจะเป็นวัตถุมงคลนะครับรุ่นหล่อปั๊มปาฏิหาริย์นะครับจะเป็นหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับขององค์หลวงปู่สูนย์ซึ่งบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงจะมีวิธีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมบรรยากาศด้านในนะครับและก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องแฟดน้ำพองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแฟดน้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม
ติปัสสติโพสังฆาจตถาปะเร สามาตุเปกโพสังฆาสัตเตเตสัมปทัสสินาโมนีนาสัมมนาคาตาภาวิตาภาวริกตา สังวัตันติอภิญญายานิพพานายาจโพธิยังเอเตนะสาจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทัง เอกัสมิงสมเยนะโทโมคลานันจักสปังเกราเนตุปิเตริสวาโพสังเคสตเตสเย โส ตังตังนามาสามิอริสวนังปตวิปภาสังตายสกุตาวิหาเรมุรติงเยปมนาเวดาภุสัพพธรรมเม เตเมนะโมเตจะมังวารยันโต นามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังคตวาโมโลวาสมกปยิติยันดุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโพสกุณาสัสสโต อาปะกะโหตุสมินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันลุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโพสกุณาสัสสโต ปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโพสกุณาสัสสโต ปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโตสกตวาบุทธารัตนังโอสาทังอุตมังวรัง เหตังเทวามนุสานังพุทธเตเจนะโสตินัง อาสัน ปาทวาสเพ ดุขาโวปัสสเมนตุเต สาคตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปานิรังอุปัสสมานังธรรมเตเสนะโสตินังนาสันตุปาทวาสเพ ภายาอุปัสสเมนตุเต สาคตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเสนะโสตินังนาสันตุปาทวาสเพ โลคาวุปัสสเมนตุเต
น้ำพองของน้ำพองขอนแก่น
ไปดูครับพิมพ์แฟลตน้ำพองไว้กัน พิมพ์แฟลตน้ำพองได้แล้วไหมครับ ได้แล้วออกเลยครับได้ยังครับได้แล้วใช่ไหม
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่อะไรครับ
วรภา คุณแม่วรภา ฤทธิดี
อ๋อครับผมคุณแม่เป็นชาวบ้านที่บ้านนี้ใช่ไหมครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะเป็นชาวบ้านบ้านนี้ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลาอิสโล และหลวงตาศูนย์
อ๋อครับผมก็คือวันนี้ก็เป็นงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่บรรยากาศ เห็นว่า
บรรยากาศก็ราบรื่นคนก็เยอะค่ะ
อ๋อครับผมครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่มากนะครับที่มาร่วมงานพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับยังไงก็
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เหรียญก็ได้ทุกๆคนที่มา
อ๋อ ของแจกมีอะไรบ้างครับแม่โชว์ได้ไหมครับแม่ได้อะไรบ้างเมื่อกี้ที่มีการแจกครับผม
มีพระที่เพิ่น
อ๋อมี
ท่านแจกให้ค่ะ
ก็จะเป็นพระผงนะครับพระผงปั๊ม
จ้ะพระผงทุกคนได้ค่ะ
เหมือนแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เหนือพรมนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับยังไงก็
ค่ะ
วันนี้มีคนมาก มาก ผิดปกติ
โอ้
<laughs> มากจริงๆด้วยรอบนี้
ครับผม
ไม่เหมือน แต่ก่อนก็มีแค่100-200เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณปาเข้าไป700-800 คน
โอ้โหครับว่า
<laughs>
ถือว่าด้วยบุญบารมีของหลวงปู่นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เลยเยอะครับผม
ครับ บุญบารมีของหลวงปู่ สูนย์ครับหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณ แล้วก็หลวงปู่ศิลาอิสโลซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวัดนี้ครับ
ครับผม
ผมก็เป็นมคทายกอยู่วัดนี้แหละ
อ๋อครับผม
ครับเป็นกรรมการด้วยครับ
คุณพ่ออยู่ที่บ้านนี้ตั้งแต่กำเนิดตั้งแต่ทันตั้งแต่สมัยหลวงปู่
ครับ ครับ หลวงปู่ศิลาครับครับ
ศิลาเลยแล้วครับโอ้โห
ครับผมเป็นเหลนท่านครับ
อ๋อครับผม
ก็เลยอยู่ที่นี่ตลอด
ครับ
เกิดที่นี่ ครับ
ครับผมครับยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลครับผม
ครับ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 
แล้วสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับครับผม
ครับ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 
ขอบคุณมากครับ ครับผมสำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าราบรื่นไปด้วยดีนะครับไม่เป็นบรรยากาศของงานพิธีพุทธาภิเษกหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับ และสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟนน้ำพองนะครับหรือสนใจอยากเช่าวัตถุมงคลนะครับขององค์หลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับแฟดน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานนะครับผมหรือว่า ID Line FLAT339 หรือ FLAT339 นะครับหรือติดต่อที่เบอร์โทร 088-552-0002 ผมจะขึ้น ID Line แล้วก็เบอร์โทรให้ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฝดน้ำพองนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ